สวัสดีครับ วันนี้ก็จะหยิบยกสาระน่ารู้มาเล่าสู่กันฟังในประเด็นเรื่องของที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลย ไม่มีใบอะไรเลยครับหรือมีเพียงแค่ใบเสียภาษีดอกหญ้าเนี่ยนะครับจะนำมาออกโฉนดได้อย่างไรบ้างวิธีไหนบ้าง วันนี้ก็จะนำมาเลยว่าเล่าสู่กันฟังนะครับแน่นอนแล้วครับว่าหากเอื้อนเอ่ยถึงโฉนดที่ดินโฉนดที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ เหมือนพระเอกนางเอกครับใครๆก็เลยว่าใคร่ครวญถวิลหาอยากได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะอะไรครับมันซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนได้โดยสะดวกโยธินนะครับซึ่งรูปแบบการออกโฉนด ของบ้านของเมืองเราเนี่ยก็มีอยู่2รูปแบบก็คือออกโดยเฉพาะรายก็คือเฉพาะรายที่ยื่นคำขอที่สำนักงานที่ดินนะครับโดยเสียงบประมาณของตัวเองกับการออกทั้งตำบลหรือการเดินสำรวจนะตัวนี้ทางภาคราชการทางส่วนราชการก็จะ จัดเตรียมงบประมาณลงไปในรองรับในการเดินสำรวจในพื้นที่นั้นๆนะครับซึ่ง ถามว่าที่ดินที่ไม่มีใบอะไรเลยไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลยเนี่ยนะครับ สามารถออกโฉนดได้โดยวิธีไหนก็ต้องตอบว่าวิธีเดินสำรวจครับการเดินกระบวนการออกโฉนดที่ดินทางตำบลหรือเดินสำรวจเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการคร่าวๆนะอธิบายให้เห็นภาพก็คือว่าจะมีประกาศในเริ่มแรกเลยเขาจะมีประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นประกาศกำหนด ท้องที่เนี่ยครับตัวอย่างเป็นเขาเรียกว่าประกาศกระทรวงมหาดไทยครับเรื่องกำหนดจังหวัดนะที่จะทำการสำรวจรังวัด ทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินนะนี่ครับ ตัวประกาศก็จะเป็นตัวลักษณะอย่างเงี้ยครับกำหนด จังหวัดเนี่ยก็มีหลายๆจังหวัดเป็นตัวจังหวัดนะครับอยาก พูดง่ายๆปีงบประมาณนี้จะมีจังหวัดไหนบ้างก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ ลงนามนะครับนี่เป็นตัวประกาศของกระทรวงมหาดไทย แล้วต่อมาก็จะมีการประกาศอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นประกาศในระดับจังหวัดซึ่งเขาเรียกว่าประกาศของ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่กำหนดท้องที่และวันเวลาที่จะเริ่มทำการสำรวจรังวัดในเขตจังหวัดนั้นๆนะครับซึ่ง จะให้เวลาไม่น้อยกว่า30วันเพื่อให้คนต่างบ้านไปทำงาน ต่างบ้านต่างเมืองหรือกรุงเทพกรุงไทยเนี่ยได้มีโอกาสเรียกว่ารับรู้รับทราบ ข่าวสารเพื่อจะมานำพนักงานเจ้าหน้าที่ในการเรียกว่ารังวัด ทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินนะครับ หลายๆท่าน ก็จะสอบถามประมาณว่า สมมุติงบประมาณนี้มีจังหวัดนี้ แล้วอำเภอนี้ <laughs> ตำบลนี้อยู่ในเขตดำเนินการที่จะทำรังวัดทำแผนที่ออกโฉนดหรือไม่วันนี้ก็เป็นหลายๆคนก็จะสอบถามครับก็ ข้อมูลนี้ก็จะติด สามารถ ได้รู้ได้ทราบรับรู้รับทราบจากประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดนี่แหละครับว่าจะให้พื้นที่ไหนนะครับ ตำบลไหนนะครับเป็นเรียกว่าท้องที่ที่จะทำการเรียกว่าสำรวจรังวัดตัวนี้เขาจะกำหนดในประกาศของผู้ว่าอีกทีหนึ่งนะครับส่วนประกาศมีจังหวัดไหนนั้นเป็นประกาศกว้างๆว่าอยู่ในจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นจะมีการเรียกว่ารังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดนะอะไรทำนองนั้นนะครับ และถามว่า ในกรณีที่ ที่ดินแบบไหนที่สามารถออกโฉนดได้ก็คือที่ดินที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับที่ภูที่เขาที่เกาะที่แก่งอะไรทำนองนี้นะครับที่สาธารณะนะครับถ้าไม่เข้าที่ทำเลเนี่ยถ้าไม่เข้าที่พวกนี้ก็สามารถออกโฉนดได้นะครับพูดง่ายภาษาบ้านก็คือไม่เป็นที่สงวนที่ทางการเขาสงวนห่วงห้ามไว้ ก็มีสิทธิ์ที่จะออกเป็นโฉนดได้นะครับไม่ว่าจะไม่ที่ตรงนั้นจะไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลยนะครับ หรือมีแค่การเสียภาษีดอกหญ้าครับหวังว่าสิ่งที่ผมนำมาเล่าเนี่ยจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ